กับเราต่อสู้กับระบบตัดสินที่ได้มาใช้เวลาสิบห้าปีเรากับสิบห้าปี เรามาสู้วันสองวัน ให้ระบบตัดสินออกไปที่อยากที่เราเออ เรามันควันลึก ต้นรักต้นพวกระบบตัดสินเนี่ย นบประท้วงเรื่องราคายางโรผมจะออกตุกตีโทรทัศน์ เราเราเล่นเส้นหนักเข้า เล่นเส้นไม่ใช่เล่น ตรงนี้มาทุกคืนครับเรามาเวทีไปเวทีตรงไหนครับไปทำข้าวให้เราตกตกกลางดองเขาก็มาทำหน้าที่ตรงนี้ ตรงหนักข้าว ที่ที่เราต้องทำข้าว อ่า ไม่ได้ ผมว่าแต่ว่าไม่ใช่กลับว่ารถได้นะครับ ว่าวันเลยนะครับสี่สิบว่าวัน วัน ก็เราจัดเวทีไปในจังหวัดนี้ไล่วันนะครับที่ที่แล้ว หนึ่งไว้ได้เว้นแล้วตอนลง ไอ้โมนี่ขึ้นกรุงเทพลาวนะครับตอนลงไม่ได้ปักเสียง พอแรกไปเสียง แรกว่านะครับผมไปอยู่หลังเวที ใส่ที่ยังไม่หยุด กฎไม่มีเราโทษเขาก็โทษแล้ว